สวัสดีครับวันนี้ เรามาดูสูตรคำนวณการตั้งราคาโจ๊ก สำหรับคนที่เปิดร้านนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง สูตรการคำนวณการใส่อุปกรณ์ของทางร้านโจ๊กของเราคร่าวๆนะครับว่าเราจะตั้งราคา ขาย ต่อถ้วยเนี่ย จะตั้งราคาที่เท่าไหร่ นะครับวันนี้ผมก็ ทำรูปแบบ โครงสร้างคร่าวๆมาให้กับเพื่อนๆกันครับสำหรับคนที่อยากเปิดร้านโจ๊กแต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับวันนี้ผมเอาข้อมูลเบื้องต้นจากทางร้านเรามาเป็นตัวอย่างครับ ร้านเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องในจะมีอยู่แค่3อย่างครับหลักๆเลย ร้านเราเป็นโจ๊กหมูนะครับก็จะมีหมูเด้งมีตับมีไส้นะครับ ก็จะมีอยู่3รายการนี้ส่วนก็จะมีอีก อันนึงที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นข้าวนะครับในกรณีที่ เราขายโจ๊ก1ถ้วย จะตั้งราคาที่เท่าไหร่มาดูสูตรคำนวณคร่าวๆง่ายๆครับในการตั้งราคาในการ ใส่ เครื่องต่างๆลงในถ้วยนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เราไปดูกันที่ หมูเด้งก่อนนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็หมูเด้งเนี่ย ทางร้านเราเนี่ยจะปั้นเป็นก้อนนะครับ เท่าขนาด ลูกชิ้นโกเด้งประมาณนะครับอันนี้กะประมาณเอานะครับ ประมาณเท่าลูกชิ้นโกเด้งประมาณ3ชิ้นนะครับมีใครเคยกินลูกชิ้นโกเด้งไหมครับ ก็จะลูกประมาณ กลมๆนะครับ หมูเด้ง3ชิ้นนะครับ3ชิ้นก็คือ3ก้อนนั่นแหละนะครับใส่1ถ้วย ก็คือถ้าเขาใส่ทุกอย่างเนี่ยเราจะใส่ หมูเด้ง3ชิ้นมีตับมีไส้นะครับ ถ้าเขาใส่ทุกอย่างเนี่ยถ้าลูกค้าสั่งมาว่าขอโจ๊กถ้วยนึงใส่ทุกอย่าง นะครับป้ายราคาเราก็จะมีให้ลูกค้าดูใช่ไหมครับถ้าเขาบอกว่าใส่ทุกอย่างทางร้านเราก็จะใส่หมูเด้งนะครับ3ชิ้น3ชิ้นนะครับก็คือตรงนี้3ชิ้น แล้วก็ตับ3ชิ้น นะครับแล้วก็ไส้นะครับ3ชิ้น นะครับถ้าเขาใส่ทุกอย่างนะใส่ไข่นะแล้วก็ไข่1ฟอง แล้วก็ข้าวก็จะเป็นข้าว2กระบวยครึ่งครับหรือ2กระบวยก็ได้จะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าสั่งเดินมาบอกว่าทุกอย่างใส่ไข่1ชามนะครับเราก็จะใส่แบบนี้ ส่วนการคำนวณในการใส่เนี่ยอย่างหมูเด้งเนี่ยเราใส่3ชิ้นเนี่ยเราคิดง่ายๆเลยครับ3ชิ้น10บาท เห็นไหมครับ3ชิ้น10บาทข้างล่าง หมูเด้งเนี่ยเราคิดเป็น3ชิ้น10บาทเลย เพราะว่าเราไม่สามารถคำนวณราคาต้นทุนหมูได้เพราะว่าหมูจะขึ้นจะลงตลอดนะครับเราจะคิดเป็นแบบนี้เลย นะครับนี่ ตับนะครับเราก็ใส่3ชิ้นเราก็คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันกับหมูเลย3ชิ้น10บาท ไส้ก็เหมือนกันนะครับไส้ก็3ชิ้น10บาท รวมทั้งหมดเนี่ยการคำนวณราคาเนี่ย แค่เฉพาะเครื่องในนะครับ ก็จะอยู่ที่30บาท ส่วนข้าวเนี่ยเราคิดไป10บาท ก็เป็น40บาท ไข่ลวกนะครับไข่ลวกต้นทุนอาจจะ บางที่อาจจะแพงกว่านี้ครับ บางร้านอาจจะคิด5บาทก็ได้นะครับแต่นี่ผมคิดให้ดูเป็นภาพโดยรวมก่อน ไข่ลวกเราคิดเป็นใบละ5บาทเลยนะครับต้นทุนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาอยู่ประมาณ3กับ4บาทละ ไข่ลวกเนี่ยได้ฟองละบาท อันนี้ผมคิดให้แค่ให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ นะครับถ้วยหนึ่งนี่สรุปแล้วถ้วยหนึ่งนี่ก่อนที่เราจะเปิดร้านโจ๊กเนี่ย เราควรตั้งราคาอยู่ที่45บาท เพราะว่าเรานับจากตรงไหนครับนับจากเนี่ย3ชิ้น10บาทหมูเด้ง ตับ3ชิ้น10บาท ไส้3ชิ้น10บาทข้าว10บาทไข่5บาท ราคาการเปิดร้านโจ๊กครั้งแรกน่าจะอยู่ที่45บาท อันนี้ตามแต่ละพื้นที่นะครับตามแต่ละพื้นที่ ส่วน กรณีที่มีไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะครับเรา ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ ถ้าไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านี่บวกไป10เลย นะครับ บวก10บาทเลย นะครับ บวก10บาทเพราะว่าต้นทุนไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าเนี่ย มาก็ต่ำๆก็ประมาณ8แล้ว ไม่7ก็8แล้ว8บาทนะครับต่อ1ฟอง นะครับเราขาย บวก10บาทเลยนะครับ ถ้าเขาใส่ไข่ลวกก็จะราคาจะอยู่ที่45บาทแต่ถ้าเขาใส่ ไข่เค็ม หรือไข่เยี่ยวม้า ราคาของเราก็จะเป็น50บาท อย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าเขาเอาทุกอย่างไข่เค็มนะครับมันก็จะเป็น ต่อถ้วยเนี่ยมันก็จะเป็น50บาท50บาท ถ้าเขาเอาทุกอย่าง ไข่เค็มอย่างเงี้ย ราคาก็จะอยู่ที่50บาทแต่ถ้าทุกอย่างไข่ลวก ก็จะเป็นราคา45บาทก็คือตรงนี้ ก็หลักๆการตั้งราคาของร้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วน หลายคนอาจจะ สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามว่า ถ้าสมมุติว่า เราขายแค่หมูเด้งอย่างเดียวล่ะ แล้วเราจะใส่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นคำถาม สำหรับคนที่ ไม่เอาเครื่องในเข้ามานะครับบางคนก็ทำแค่หมูอย่างเดียว จริงๆแล้วนะครับหมูเด้งเนี่ยเราก็สามารถ ทำได้เหมือนกันนะครับโดย สำหรับร้านไหนที่ขายแค่หมู อย่างเดียวหรือว่าหมูกับไข่ หมูไข่ลวกอย่างเงี้ย เราก็คำนวณได้ง่ายครับ แต่ผมจะแบ่งออกเป็น2กรณี กรณีแรกก็คือบางร้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นหมูรวน ใช่ไหมครับ บางร้านจะเป็นหมูรวน หมูรวนเนี่ย อันนี้เราก็คำนวณให้ไม่ได้ นะครับบางคนก็ใส่มากใส่น้อยก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าทำเป็นหมูชิ้นเนี่ยหมูเด้งเหมือนทางร้านเราเนี่ยหมูก้อนเหมือนทางร้านเราเนี่ย เราจะแนะนำให้แบบนี้ครับก็คือถ้าเขาเอาหมูอย่างเดียว เราก็ จาก3ชิ้นเนี่ย เราก็เพิ่มเป็น เราก็คิดไปเลยครับ3ชิ้น10บาทใส่ไปเลย9ก้อนก็เป็น30บาทใช่ไหมครับ เราใส่หมูไปเป็น9ก้อนก็เป็น30บาทแค่หมูอย่างเดียวก็30บาทแล้วพอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าเขาสั่งหมูอย่างเดียวถ้าปั้นเป็นก้อนเหมือนทางร้านเราเนี่ยเราใส่9ชิ้นไปเลย เราใส่9ชิ้นไปเลยหรือจะใส่เป็น10ก็ได้แถมเข้าไปก็ได้ เฉพาะหมูอย่างเดียวนะครับอันนี้พูดถึงว่าตรงนี้ไม่มีนะ สมมุติว่าใส่แค่หมูอย่างเดียวหรือว่าหมูกับไข่เงี้ย เราใส่9ชิ้นหรือใส่10ชิ้นก็ได้ นะครับ ใส่9ชิ้นหรือใส่10ชิ้นก็ได้มันก็จะได้ราคาอยู่ที่30บาทบวกข้าวด้วย10บาท บวกข้าว10บาท ก็จะเป็น40บาท ถ้าเขาใส่ไข่อีก5บาทก็บวก5บาทเท่ากับ45นะครับราคาขายเราก็จะอยู่45บาทเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะเพิ่มหมู เข้าไป เพิ่มหมูให้เขานะครับ เพราะว่าเครื่องในเขาไม่ได้ใส่ เราจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปแทน ก็ราคาเราก็จะ คิดเป็น45บาท ต่อ1ถ้วยต่อ1ชาม หลักๆแล้ว การคำนวณ การใส่หมูเด้งหรือใส่เครื่องในการตั้งราคาต่างๆของร้านโจ๊กนะครับของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลายคนถามว่าโอ้คิดอย่างนี้มันก็ดูเอาเปรียบลูกค้าเกินไปหรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้เอาเปรียบลูกค้านะครับแต่เราต้องคิดคำนวณดูว่า บางร้านเนี่ยซื้อมาทุกอย่างครับซื้อตับซื้อไส้ซื้อข้าวซื้ออะไรมาทุกอย่าง แต่เรามาคิดแค่ถ้วยเดียวแค่20หรือ30หรือ35บาทเนี่ย เรามาลองหารออกดูแล้ว อ้าว มันขาดทุนไปเยอะเลย คำถามคือ ถ้าเราอยู่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราอยู่ไม่ได้ ธุรกิจมันก็อยู่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคิดแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาเราไปซื้อหมูอย่างเงี้ย หมูก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ อย่างเราไปซื้อตับตับก็จะอีกราคาหนึ่ง นะครับเนี่ยเราซื้อหมูเด้งหมูเด้งก็อีกราคาหนึ่งนะครับ หมูเด้งที่ล่าสุดที่ผมดูตอนนี้ก็ประมาณ185หรือเปล่า นะครับตับเงี้ยโอ้โห ลองเข้าไปดูนะครับโลนึงเนี่ย100 กว่าเลยไส้อย่างเงี้ยโลละ200อย่างเงี้ย นะครับ ไข่อย่างเงี้ย คือทุกอย่างเราซื้อมาหมดเลย นะครับต้นทุนเรามาหมดเลย นะครับเราถึงต้องคิดแบบนี้นะครับคิดสูตรคำนวณการตั้งราคา ประมาณนี้ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับในการ สูตรคำนวณในการตั้งราคาการเปิดร้านโจ๊กก็หวังว่า คลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับ คนที่สนใจอยากเปิดร้านโจ๊กแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตั้งราคาที่เท่าไหร่ นะครับ จริงๆแล้วเราอยาก ให้คนที่สนใจเปิดร้านโจ๊กครับสนใจในเรื่องของตรงนี้ก่อน นะครับก่อนที่เราจะเปิดร้านนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรบ้างจะมีแค่หมูกับไข่อย่างเดียวหรือเปล่าหรือจะมีเครื่องในด้วยจะมีตับมีไส้ด้วย นะครับอยากให้ลองคำนวณ คร่าวๆนะครับการตั้งราคาตรงนี้ก่อนถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับเราก็จะอยู่ได้ นะครับ เราก็จะอยู่ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อยากฝากไว้เพียงแค่นี้ครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ กล้องเองนะครับก็อาจจะสั่นไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้ มือนึงในการ จับโทรศัพท์อีกมือนึงในการ พูดให้ท่านฟังนะครับก็อาจจะ ลายตาหน่อยนะครับก็อาจจะเวียนหัวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัยอยากสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สงสัย นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากเปิดร้านแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง คอมเมนต์นี้ได้สอบถามเข้ามาทางคลิปวิดีโอนี้ได้ถ้าตอบได้ผมก็จะทำคลิปตอบให้ท่านเหมือนเดิมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ